เอาล่ะเขาบอก
ยินดีต้อนรับสู่เกม labyrinth เกมนี้เล่นง่ายๆฮะ เหมือนเราเป็นเหมือนจะเป็น staff นะ เราเป็น staff สี่ตัว
อ๋อแล้วเราก็ต้องเดินผจญภัยกัน
เหมือนว่า เราเป็น
ในเขาวงกตนี้
เหมือน ใช่เพราะว่าเราเป็น staff เขาวงกตนี้
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นมายังไงผมก็ไม่ได้รู้เนื้อเรื่อง ผมแค่ดูแบบดูคนอื่นเขามาเล่นมาผมก็เลยสนใจก็เลยเลือกเกมนี้มาเล่น
เฮียก๊อปพี่เอกนี่หว่าเฮียนี่ก๊อปพี่เอกโอ้
เกมนี้ จบ รู้ดีนะมึงอะ
<laughs>
<laughs> เกมนี้ ถ้าที่ดูมาง่ายๆนะก็คือเดินตามเขาวงกตไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆฮะง่ายๆเลย
โอเค
แม่งวิ่งช้าขนาดนี้อะไรอะแท็บ
เฮีย แม่งสอนกดแท็บค้างเพื่อเช็คว่า
กดแท็บ
objective อยู่ไหน objective ก็คือเป้าหมายในการผ่านด่านนั้นก็คือบนซ้ายบนนั่นแหละ
โอ้
เฮ้ยเย็ดแม่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอะ
อะไรเลย
ไปเดินนำเลย กูแค่ไม่พร้อม
Objective
กูแค่ไม่พร้อม
โอ้ยมีเป็ดว่ะ
มีเป็ดด้วย
เนี่ยเขาบอกทางอะ เสียงโคตรหลอนเลยเย็ดแม่
ก็คือให้กูเดินตามเขาวงกตนี่
ใช่แค่อย่าหลงแล้วกัน
อืม อืมอ๋อ
อยู่ด้วยกัน
เกมมันก็
อืม
มันกว่า
ไม่ยากเท่าไหร่หรอก
อยู่เป็นหมู่คณะเว้ยรอดแน่นอน
เออรอดแน่นอนตราบใดที่เราอยู่ด้วยกัน
เนี่ย ผีมาละลุมกระทืบเลยเว้ย
เออ
ลุมเตะ
เนี่ยมันสี่คนมันมีหนึ่งอ่ะ
หนึ่งลุมสี่
กูตกใจจริงด้วยตรงเนี้ย วิ่งวิ่งอยู่เจอกูตกใจจริงด้วย
กูเลยกะจะให้ไอ้ซันนำแต่ไม่ละไอ้คอนเทนต์กูโดนไปแล้วไอ้แบงก์ก็โดนเนี่ยคนที่ไม่ควรจะโดนอ่ะโดนแต่ได้
ไปตรงนี้แล้วกัน
ไป ไหนซ้ายขวา
โอ้
ว่ะ
ข้างหน้าอะไรอ่ะข้างหน้ามัน
เมื่อกี้อะไร
ไม่ใช่
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ผีโง่ๆแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันเริ่มเลย
ไม่
กูจะ
ข้าง
ไม่
เอาเลย
หน้าไอ้เหี้ย
เหี้ย
อ่ะไม่นะ
อะไรอ่ะ เดินไปดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เอ้ยเดี๋ยวตากล้องมันต้องนำดิวะ
ไหนไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
ทำไมตากล้องไม่นำวะฮะตากล้องอยู่หลังทำไมไปนำดิ
แต่กล้องอยู่หลังอ่ะโห
กล้องนำดิ ไอ้ดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สายแบกเกมมาข้างหลังดิ
มึงจะ
เอาไม่ไอ้
กูอยู่หลังสุดแล้วเนี่
เดินตรงนี้
แบกเกมอยู่นี่ดีกว่าอยู่
ยกูอยู่หลังสุดแล้วเนี่ย
จริงเหรอเมื่อกี้กูเห็นตัวเหี้ยอะไรมันใหญ่มากเลยนะเว้ยโอ๊ย
หลังอีกแล้ว
ไม่มีไม่มีเนี่ยเห็นไหมไฟตกเฉย
ตากล้องนำดิ
มึงไม่มีมึงก็เดินดิ
ตากล้องไม่นำไอ้เหี้ยตากล้องขี้
ตากล้องนำเลย
ๆเออ
กลัว
มันกด QE ได้ไหมโอ้ยเหี้ย
ไม่ได้
อ๋อเหี้ยกูนึกว่ากูหลงทาง
ไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะหลงก็หมดอะ
ปกติกูก็หลงทางอยู่แล้วอ่ะเดินเดินตรงกูก็หลงอ่ะ
เดินในห้างยังหลงเลยอะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเจอผีอย่างเงี้ยเราจะหนีผียังไงวะ
ก็
อ๋อ
วิ่งเหรอ
ตาย
ก
หลบพุ่มไงไอ้ซันเนี่ยมึงหลบ
็
อ๋อหลบพุ่มได้เหรออ๋อ
พุ่มเนี่ย
ถ้ามึงอยากจะหลบเลยเพื่อนแต่ถ้าเจอจริงๆอ่ะก็ตัวใครตัวมันใครตายก็เป็นเหยื่อไป
อุ้ย
ทางตันว่ะ
อุ้ยทางตันอุ้ย
ว้าว
ไอพีไปนำทำไมมันนำดิ
ตากล้องนำดิ
อ่าได้ ก็คือเราก็แค่
ทางเมื่อกี้เรามาจากทางไหนวะ
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรงไปตรงไป
เดินไป
ใช่มันไม่มีอะไรหรอกแค่ด่านแรกอะชิว
เดินไปจนกว่าจะเจอถึงทางออกก็แค่นั้น
ๆอันนี้มันไม่ใช่ด่านแรกด้วยซ้ำเนี่ยมัน
มีคนวิ่งว่ะ
เอ้ยคนวิ่งเอ้ยคนวิ่ง
มีคนวิ่งนี่เห็นป่ะ
โอ้คนน่ากลัวเลย
เฮียนี่นี่เป็ดเป็ดฮัลโหลฮัลโหล
ทางตัน
โอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทางนั้นเมื่อกี้ก็แค่ภาพหลอนเว้ย
อันนี้ด่านศูนย์อ่ะมัน มันแค่ภาพหลอน
คือเฮีย
ไม่ใช่ด่านศูนย์ไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่
เออ
มันด่านแรกอะมันก็มีไม่มีเฮียอะไรหรอกเว้ยเอาจริงๆ
มันไม่ใช่ด่านแรกด้วยซ้ำมันไม่มีผีอ่ะมันแค่ด่านศูนย์ด่านปฐมบท
มันแค่ภาพหลอนใช่ไหมนะ
อ่าเฮีย
<laughs>
เออ
ไอ้เหี้ย
ต่อไป
อะไร
ฮะนี่ยินดีต้อนรับสู่ด่านแรกนะฮะ กติกาง่ายๆมึงต้องหาวิธียังไงก็ได้ให้ไอตัวอักษรทั้ง9ตัวเนี่ยมาเขียนมาสลักอยู่บน puzzle อันนี้ ถ้าเราทำให้
อืม
puzzle เนี่ยเป็น9ตัวอักษรที่ถูกต้องแล้วอ่ะประตูนี้จะเปิดเพื่อไปด่านต่อไป
โอ้
ซึ่งวิธีที่จะเอาตัวอักษรนั้นนะง่ายๆแค่มึงเดินเข้าไปแค่นั้นแหละ
เดินเข้าไปในไหนอะ
มึงเดินไปไหนเนี่ย มึงเดินอยู่นี่อยู่นี่ไปไหน
ประตูนี่มัน
อยู่นี่
เป็นมึงมึงจะมองเห็นไหมจิมเป็นมึงมึงจะ
ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันต้อง
มองเห็นไหมเนี่ย
puzzle เห็นไหมอะ ต้อง Is you like to be locked in place
ไม่กูวางไว้เต็มเลยอะเห็นนะดิ
คืออะไรวะ อ๋อรู้สึกว่าไอตัวหินนี่มันยังใช้งานไม่ได้อยู่มันต้องเข้าไปปลดล็อก
เราเดินอยู่ด้วยกันใช่ไหมไอ้สัตว์
ใครแม่งเป็นคนสร้างเขาวงกตหานี่วะ
puzzle
I don't know
นั่นสิ อ้าวแล้วพวกมึงหายไปไหนหมดเนี่ย
อ้าว
เราเข้ามาแล้ว
ก็เข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ พวกกูยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยมันทางเดียว
เอาแล้วมึงไปทางไหนเนี่ยวาง glow stick ไว้ป่ะ
วาง
วาง
อ๋อวางไว้โอเคโอเค
เดิน
กันหลงแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะหลงกันแล้ว
วางดีๆแล้วเว้ยวางให้มันดูตรงกลางนะ
ทางโคตรแคบเลยเย็ดแม่ วางเยอะๆได้นะเว้ยไม่ต้องห่วงวางเยอะๆได้
กดคลิกซ้ายรัวๆเลย
เออ
มึงตัดหญ้าบ้างก็ได้นะเนี่ย
ทำไมมึงไม่พกมีดหรือพกกรรไกรตัดหญ้าวะ
โอ้ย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 
อะไร
อะไรอะไร
ไม่มี
โอ้ย
อะไรกูเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยหายตัวเหี้ยอะไรวะ
ข้างหน้ามึงเดินไปดิมึงเดินไปดิ
แล้วเล่นอีกตัวนึงหายไปไหนเนี่ยมันมี4คนไหมเหรอ
มันซ่อนแล้วมันซ่อนอยู่นี่ไงออกมาแล้ว
นี่ไงเฮียแม่งอยู่นี่
อ๋อเหี้ย เริ่มแล้วเหี้ย
นี่อะไร EQU
ได้ยินใช่ไหมเชียว ได้ยินใช่ไหม
ไอ้สันแม่งเดินนำไปคนเดียว
เสียงมันชัดจังวะ เสียงมันชัดจังวะ
ไอ้สุด ได้ยินใช่ไหม
เสียง
อันนี้คือ but the back this way level
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้ ยโอ้ยโอ้
กูไปแล้วกูวิ่งไปแล้วไม่รู้อะเผื่อมันวิ่งทะลุประตูมาได้
ย
มันตามมาปะ
ตามมาปะ
ตามมาปะ
กูไม่รู้อ่ะเหี้ยแม่
ใช่
กูอยู่นอกประตูเนี่ย
งมองไม่เห็นด้วยกู
ตามปะไปดูดิพิมพ์
ตามมาปะ
ตามไปดิ
มันพูดอยู่ข้างหูกูเลยตอน
กูเป็นตากล้อง
มันอยู่ในนี่มันจะเป็นอะไรป่ะ
ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามเหรอ
วิธีที่จะเอาตัวอักษรให้ครบก็คือ เอาไปหาไอ้พวกแบบใช่ไอ้พวกที่ใส่ไปเจอเมื่อกี้ไอ้รูปปั้น
กูหลบอยู่ในพุ่มหญ้าจะตายป่ะ
ตาย
เหรอ
ไม่เกี่ยวอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็คือมันเดินข้ามประตูเฮี้ยนี่มาไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
กูอยู่ข้างนอกประตูอะมึงลองเดินเข้าเดินรอเด็กมันยังอยู่หน้าข้างประตูอยู่เลยเห็นไหม
สวัสดีครับ
ยังไม่ตายเลย เมื่อกี้มันมาห่ออยู่
เลี้ยวซ้ายอีสปอร์ตเนี่ยกูได้ยินเสียงขวา
อยู่ในพุ่มไม่เป็นไรใช่ป่ะ
เป็น มีปัญหา
เฮ้ยแบงค์มันรอดได้ไงวะ
อยู่นิ่งๆไง
เฮ้ยเหี้ย
ผีตัวนี้กูไม่อยาก spoil เท่าไหร่แต่ง่ายๆนะตาบอด
โอเค ก็คือถ้ากูยืนเฉยๆอย่าไปโดนตัวมันกูก็รอด
แต่ถ้าโดนตัวมันก็อีกเรื่องแค่นั้นแหละ
โอเค ก็คือกูต้องแอบพุ่มอย่าให้นิ้วมือไปสะกิด
เฮ้ยตัวสีแดง
ตัวมันก็พอ
ถ้า กูย่อเดินดีกว่าเหี้ย
แต่กูก็บอกไว้ก่อนถ้าแบบอยู่ในระยะ3 เมตรอะไม่จำเป็นต้องแตะตัวก็ได้แค่อยู่ในระยะแบบต่อยกัน
อ๋อ นี่ไงกูเจอรูปปั้นมองกูแล้วกูต้องทำไงต่อกด
ได้อะ
E เหรอหรือว่าแค่
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเดินตามใครมาเนี่ยเอ้าไอ้ซันหายไปไหนวะ
เจอก็พอละ อ้าวไอพีมมึงหายไปไหนวะ เออโอเค
<laughs> อ๋ออยู่นี่อันนี้อะไรเนี่ย
รูปปั้นอะทำมันกูต้องทำอะไรวะ
มองหน้าหาเรื่องอะ ขอสะสมเหรออะไรวะ
คือแค่มันแค่มองเฉยเหรอ
ดูหลังรูปปั้นดิ
หรือกูต้องไขปริศนา
อ๋อข้างหลังรูปปั้นมันน่าจะต้องไปไขปริศนามั้งไม่รู้อะ เมื่อกี้กูเห็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังมัน
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยขึ้นละ คือเฮียอะไรวะ
น่าจะเป็น prop ละมั้ง
อ๋อ
ไปที่อื่นกันเถอะ
ตรงนี้เป็นทางตันแล้วถ้ามันเดินผีมันเดินมันนี่พอดีอะ
แล้วแบงค์มันหายไปไหนวะ
มึงไปไหนโอ้โหไม่รอเลย
ก็จ๊ะเอ๋ไงสวัสดีครับ
บอกใน
เขา
มันกดค้างได้อะ
ถ้ามันได้ยินเสียง
สวัสดีครับสุดหล่อ
ว้ายว้ายกูได้ยินเสียงเหี้ยอะไรสักอย่างกูไปละ
ย่อย่อย่อดิย่อเดินไอ้เหี้ย
ต่อไป
ไปต่อไปต่อไปต่อกูว่ามันไปละ
แล้วไอ้ซันอยู่ไหนอยู่นี่
อยู่นี่กูอยู่ในพุ่ม
นำตะกล้องนำกูไม่นำเลยเหี้ยคนที่รู้ไม่นำ
อืม มันแห่อะ
มันแท้อยู่ซ้ายมือ
เอาไงอะ
เออไอ้เหี้ย
มึงวิ่งไม่ทันเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
มึงวิ่งไม่ทันเลยมึงวิ่งไม่ทันเลย
<laughs>
เมื่อกี้เห็นไหมไอ้สัส
เออ
ใครตายวะเมื่อกี้
เห็นเต็มตากูเลย
มึง หลบแล้วหลบแล้ว เนี่ยเหลือ9
อ่ะ player just dead เหลือ
ชีวิต อ๋อแล้วก็มันชุบ
A player just dead you have a life
ได้นะเว้ยเหมือน PUBG อ่ะแค่มันตายไวมันเลือดไหลเร็วกว่า PUBG
เอาไงวะ
อ้าวแล้วกูกด spacebar ข้ามมาแล้วไง
มึงเอาไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันชุบได้มันชุบได้เหมือน
ฮะ
PUBG
มึงเอาจริงนะกูรู้สึกว่าหน้าพวกมึงอะแม่งหลอนกว่าหน้าผีอีกเว้ยตรงๆอะ ตาพวกมึงแข็งมากอะ
ไม่เมื่อกี้ยืนเฉยๆทำไมกูโดนวะ
มันอยู่ใกล้เกินไงถ้าอยู่ใกล้เกินอ่ะมันก็
มีคนวิ่ง
เมื่อกี้กูเห็นนะว่ามันกระโจนใส่มึงเลยอะ
อยู่ดี
ไม่มันวิ่งมา
นิ่ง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 หรืออยากส่องไฟมันวะ
แล้วมัน
เออเนี่ยเห็นไหม
กดปิดไฟยังไงวะ
ส่องได้
มันก็ไม่เห็น
เลขหนึ่งแต่ว่าอย่าปิดเลยมันไม่เกี่ยว
เออนิ่ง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  โอเค
โยนแม่งเลย
นิ่ง
มึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะนี่ก็กูชีวิตจริงที่กูวิ่งเข้าไปต่อยอะ
เฮีย
เมื่อกี้ยังไงกับการที่กูล่อไปทางซ้ายวะ
รอดดิ
รอเดี๋ยว
เฮ้ย
แก๊สแก๊สเอากูรอดว่ะไปแล้วโยมไปแล้วโยม
ต่อไป
ไอ้ซันมือเหมือนมึงชักว่าวเลยอะ
เหรอ
โอ้ย
เออตอนถอดออกอะ
เอ็นกูเลยเอ็นมาแล้วไอเอ็น
เหี้ย แล้วกูเอาไอ้แท่งไฟไอ้แท่งไฟ
โอ
หันษานี่ออกมาจากไหนในร่างกายวะเนี่ยเหี้ยมันมีเยอะมากเลย
ปั๊มไหมอะ
กูเก็บไว้ในไหนวะไอ้กระเป๋ามึงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ปั๊มไอ้สัตว์
โดเรมอนนะไอ้เหี้ย
XYC
หยิบมาได้ไม่จำกัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ดูเลยเออ
เฮ้ยใครไปเปลี่ยนวะไอ้สัตว์กูเห็นในแม่ย้อย
กูจะวางให้ไอ้แท่นบูชานี่เต็มไปด้วยสีฟ้า
ต่อไป
อืม
ด้านหลัง
ไอ้แบงค์ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทางไป
อืม
เจอ
ต่อ
เจอเจอเจอเฮียอะไรเจอผี
ทางไปต่อทางไปต่อทางไปต่อ
เจอผีเหรอ่ะ
โอ้โหโคตรแหลกเลย frame rate drop ไอ้สัตว์ frame rate drop frame rate drop โอเคอันนี้คือ
วาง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 
ไปหาเหรียญดิหาเหรียญหาเหรียญ
อะไรอะ
เหรียญอยู่ไหนวะ
กูได้มาแล้ว
โอเคสวย
ศพ
อ๋อเราต้องเอาไปใส่เองด้วยเหรอโอ้โหเจ๋งว่ะ
อ้า
ว้า
เอ้ยแต่ยังดีถ้าตายแล้วเหรียญไม่หายเหรียญมันแบ่งให้ทุกคน
ว้า อ๋อ
โอเคไม่มีแล้วละให้แบงค์เก็บมาแล้วมันก็ไม่มีเหรียญแล้วเว้ยมึงไปหาที่อื่นมันมีอยู่สถานที่5ที่ที่เป็นแบบ ที่ใหญ่ๆอ่ะแบบ landmark อ่ะมี5 landmark
งั้นแยกกันเลยปะล่ะ
แยกกันทำเหี้ยอะไรแค่อยู่ด้วยกันพวกกูก็หลอนตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูคือหนึ่งในหลอน แต่พวกมึงไม่รู้นะ
วา วานอนรวมกันแข็งแกร่งนะ
แต่กูหลอน
เออว่านอนลงกันอ้าวภาพเลโทรแล้ว
เว้ยเฮีย โอ้
ในนี้มีอะไรเฮ้ยมีเทป
มึงจะทำบ้านไว้ทำไมวะถ้ามันมีอยู่แค่เนี้ย
มันเป็นกระต๊อบเก็บของไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันอาจจะเป็นไอ้นี่ไง
มันชั้นเก็บของไม่เห็นเหรอ
อ๋อเฮ้ยอะไร
เออ
เสียงอะไร
เสียอะไร
ไม่ได้
กูนึกว่าประตูจะปิดแล้วไหม
อ้าวทำไมอยู่นี่หน้ากูก็เทา
กลับมาแล้ว สีเดิม
I can't see him get moving อ๋อเหมือนว่ารถแท็กเตอร์จะพัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมีผีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเดินอะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย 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 เอ้ย
จุกจุกไอ้พีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามกูเฮ้ย
วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
เอ้า ผีจริงเหรอกูนึกว่าผีกูนึกว่าผี cutscene เอ้ากูนึกว่าผี cutscene เอ้าผีจริงเหรอ
เออ
ไอ้ชุบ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 
ซันอยู่ไหน
กด spacebar ค้างเพื่ออะไรอ่ะยอมแพ้เหรอ
ชุบชุบชุบ อย่า
อย่ากดอย่ากดอย่ากด
กดอย่ากดชุบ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 กด E ค้างชุบ
โอเค ช่วยฉันด้วย
กด E ค้างชุบกด E
เออกด
ช่วยฉันด้วย
ค้างชุบกด E ค้าง
ช่วยมันวิ่งมา
แล้ว
ช่วยกูด้วย
มันวิ่งมา
มาแล้ว
ช่วยกูด้วย
วิ่งวนวิ่งวนจุกจุก
ช่วยกูก่อน ช่วยกู
รอด
ตามใครตาม
ช่วยกู
เดินไปดิไร
ใครตามใคร
ก่อน
พีมเดินไปดิไร
ตามใครตามใครตามใคร
จะตายแล้ว กูจะตายกูจะตายแล้ว
ตามใครตามใคร ไอโชว์อย่ากด
โอ้
spacebar ค้างห้ามกดเด็ดขาดไอ้เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ไอช่วยอยู่ไหน
รอชุบไปโชว์ไอโชว์อยู่ไหนโอเคเจอแล้วเจอแล้วชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
กูอยู่หน้าไม้เฮียกูอยู่หน้าไม้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อยู่ดีก็วิ่งมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอเค เบ็ดเอ้ยมันเดินกลับมามันเดินกลับมา
ไม่ใช่ละ
มันวิ่งมาแล้ว
วิ่งจุกจุก
มันวิ่งมาแล้ว
จุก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 
ทางไหนทางไหน
ไอ้ซันไปทางไหนดิ
เหี้ยแม่มันล็อกกู
ข้างหน้า
ไป
มันล็อกกู
ข้างหน้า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 ข้าง
ทางไหนดิ
มันล็อก
หน้าข้างหน้าข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า
วิ่งไปแล้ว
รอครบไอ้พีมรอ cover รอ
เอ้
เรา cover
cover
ยไปเลยไปเลยอีกฟอร์เดมันมาโอ้
พิมพ์
พีมจะไปไหน
ไอพิมพ์มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
รอดไหมไอ้ ย่อดิพีมย่อมันมองไม่เห็น
รอดเหรอ รอดเหรอไม่รอด
รอดก็เฮียแล้วมันวิ่งตามมาน่ะ
ไม่รอด อ๋อ
ไอ้ซัน
กูมองไม่เห็น
เหมือน มึงว่าเหมือนไหม
วิ่งมันวิ่งตามมาอยู่มันวิ่งไปหาโชว์แล้ว
เฮ้ยมัน เปลี่ยน
มันวิ่งตามกู
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน target
เปลี่ยน target
มันวิ่งตามใครมันวิ่งตามใครมันวิ่งตามกูมันวิ่งตามกูมันวิ่งตามกู
กู target ไป รถแทรกเตอร์ไปรถแทรกเตอร์
มันวิ่งตาม
เฮ้ย
รถแทรกเตอร์วิ่งมารถแทรกเตอร์วิ่งรถแทรกเตอร์
กู
ให้แบงค์ไปหาเหรียญพวกเราสามคนล่อ
พ่อดิมันมีผีอยู่4-5 ตัวมั้ง
มันยังวิ่งตามกูอยู่อีกเหรอ
ไปสันทางนี้ ทางนี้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 พี่มาเลยพี่มาเลยพี่มาเลย วิ่งมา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 ตามกูมาตามกูมา
กูวิ่งตามผีอยู่
ตามมาตามมาตามมา
ยังตามกูมาอยู่เหรอ
เลี้ยวซ้าย เราตามอยู่ยังตามอยู่ เอาที่มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ยัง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 
ตายตาย
ไปโชว์รอดเรารอดเรารอด
ตาย
เรารอดเรารอดเรารอดไม่ตาย
ต่อไป
ต้องทำยาโดยใช้C I C B S O C B C H 7 C I C B work
แม่
อะไรวะ
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
K B
ไหนไหนไหน
K B K B ไอ้เหี้ย
โคลีนอะไรวะ CB คืออะไรนะ CB คือเฮียอะไรวะโคบอลเหรอ
CL ทำ CL ทำปฏิกิริยากับสีเหลืองและสีเขียว
เจออีกอันแล้วนะ
คุยอะไรเนี่ย โอเค
เฮียมึงอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ไกลมาก
แต่ ละอันมันคือเฮียอะไรบ้างไม่เห็นมีอะไรบอกเลย
อุ้ยอุ้ยมีผีตัวเบ้อเร่อเลย
C อะไรเราต้องเปลี่ยน CH7 จากสีแดงไปเป็นสีเหลือง
มีผีย่า
เดี๋ยวเราสไลด์
เนี่ยสไลด์ไม่ขาด
ไม่
พบช้าห่างกันไม่ได้อ่ะเนี่ย
เอาเอ้ยนี่ไงทางที่พวกแม่งมาเนี่ย โอ้ยเหี้ยคันจมูก
เดี๋ยวเสียงฝนบ้านกูหนักมากอ่ะเออ
เฮ้ย
กลับมาทางเดิมไอ้เหี้ย
ทางออก อย่าเชื่อ เรียบร้อยหินก้อนที่สี่ใส่เรียบร้อยฮะเหลือก้อนสุดท้าย
ของไอ้แบงค์อะ
ไป ของแบงค์เหลือก้อนสุดท้ายแล้ว
อ๋อเหี้ยแล้วกูจะกลับทางไหนอะ
เสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 
อะไร นั่นอะไร เฮ้ยตามมา
มันออกมาตรงประตูได้ปะวะ
ไม่ออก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  โอ้โหตัว
ไม่ออกก็เฮียไม่ออกก็เฮียแล้ว
มันตามอยู่มันตามอยู่
มันตามใคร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 
กูตามกูไอ้สัส
แล้วมึงตามกูอยู่เปล่ามึงตามกูอยู่วะ
เว้ย เว้ยมันมา โอ้ยสองตัวผีสองตัวไอ้สัสผีสองตัว
มันตามกูบอกว่าไอ้ไปฆ่าพิมพ์แล้วมันอิ่มยัง
กูตายกูตาย มันหายมันหายไอ้สัสอยู่ไหน
กูอยู่ไหนไม่รู้กูตอนเนี้ย
กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
กูมาทางที่ไอโทรมาแล้วอ่ะ
กูมองไม่เห็นอะไรเลย กูมองไม่เห็นอะไรเลย
มึงอยู่ไหนอะ
กูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูอยู่ตรงไอ้ที่มันเหมือนสมุดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
ตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย หน้าจอดำ ไอ้แม่งเจอแล้วเหรอ
เจอแล้วแต่มันต้องทำ puzzle เราหาวิธีแล้ว
เอ้า
puzzle ไหนวะปรุงมันคืออะไร
กูมาทางที่แม่งโคตรจะแคบเอ้ย
วงกลมอ่ะ
อ๋อทางปรุงยา เวน
ตอนนี้กูอยู่คนเดียวโดยเดียวดาย
กูอยู่ตรงที่ปรุงยาโดดเดี่ยวมาก
ทีม
โอ้ยเฮียทุกอย่างแม่งเขียวมากแล้วก็แคบมาก ทั้งเขียวทั้งแคบ กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะ
กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
เสียงผีด้วย
ไปต่อ
แล้วกูก็กลับมาทางปรุงยาเหมือนเดิม ร้องแล้วเมื่อไหร่กูจะเจอแบงค์วะกูเจอทุ่งโล่งกูกลับมาที่เดิม
โชว์ตายยัง
ไหนวะ
ชี้ไหนวะ
เฮ้ยกูไม่ตายสักทีวะ
อันนี้คืออะไรอะโน้ต
กู
อ๋อกูทำได้แล้ว
มึงยังรอดอยู่ได้ยังไงอ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เอ้ยทำไมอันนี้หมุนได้อีกอันหนึงหมุนไม่ได้วะ
กูอยู่ตรงไอ้ซี่โครงหายเนี่ย
ไอ้ซันไปอยู่ไหนแล้วไอ้โชว์หายไปไหนเนี่ย
แล้ว
โอ้ยอยู่ด้านหลัง
เนี่ยกูเดินย้อนกลับไปกูจะเจอเป็นที่ที่เราไปปรุงยา
โอ้โหแล้วแม่งหายากเลย
กูก็กลับมาที่ที่มีตุ๊กตาโต๊ะจีน แล้วทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย ไอชิบหาย
กลับเลย
ทางกลับอยู่ไหน กูเจอกำแพง
ทางไหนวะ
กูเจอทาง
นี่ป่ะ
ที่ปรุงยา
พี่ แป๊บนะแป๊บนึง หนึ่งสองวิ่งเลยนะ
ถ้าทาง
ไอ้ซันยังหลงอยู่เลยไอ้ซัน
เย็ดแม่
บุกเลยไม่ต้องกลัวบุกเลย
กูวิ่งไปทุกที่แล้วเนี่ยผีกูก็ไม่เจอเฮีย แล้วกูก็กลับมา
เป็นเหมือนกูเลยฟัง
ตรงทุ่งโล่งกว้าง
ขวาขวา
ขวาใช่ไหม
น่าจะขวาแหละ
ให้กูใส่เหรียญเลยไหม
ไม่ก็ซ้าย อย่าเพิ่งรอพวกกูก่อน
เนี่ยคือตอนนี้กูอยู่ตรงทุ่งอ่ะตรงทุ่งนาโล่งๆอ่ะที่เราผ่านมาแล้วอ่ะ
มึงก็ต้องไปทางใหม่เว้ยที่มึงไม่เคยไปอ่ะมึงต้องหาแล้วต้องหาทางใหม่แล้ว
เอาไอพีมหายอ๋อ
อยู่นี่ อ๋อจริงนี่ไงเห็นไหมเซนส์การเดินกูยังไม่ผิด รอ
ขอร้องล่ะ
เลยสัตว์
ประตูเปิดแล้ว
ตอนเนี้ย
เราจะรอซันไหมหรือเราเดินออกไปเลยถ้าเราเดินออกไปเลยซันจะ warp มาด้วย
มึงให้กู warp เถอะไอ้เหี้ยกูขอร้อง
เราทรมานมาเล่นดีไหม โอเค warp เลยวะ
เหี้ยผีกูก็ไม่เจออ่ะตอนเนี้ยเหี้ยกูวิ่งทุกที่เลยไม่เจอผีไม่เจอหาเลยเหี้ยเจอแต่ทุ่งหญ้าเหี้ย แม่ง
แท่งไฟไอ้เหี้ย
ไม่มีคอนเทนต์เหี้ยเลยอ่ะ
สันมึงยังดิ
ผีสักบาทนะยังไม่มีเลย
กูยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลยอ่ะ รู้สึกเทปนี้แม่งเหี้ยไอ้หมาย
มันจางอ่ะ
มันไม่มีอะไรมันไม่เจอไอ้ซันมันไม่เจอแต่กูเจออะคือเหี้ยอะไรวะ อะไอ้ซันต้องอยู่กับไอ้โชว์แล้วมั้งจอเนี่ย เออไอ้ซันต้องอยู่กับโชว์อะเจอโชว์แล้วไม่คอนเทนต์เยอะ
แล้วด่านนี้มันจะมีผีอะไรวะ
Checkpoint
พอยเซฟ
ด่านนี้นะครับมีผีอยู่ประเภทเดียวแต่มีหลายตัว แค่นั้นแหละ
ประเภทเดียวคือประเภทไหนอะ
ประเภทเดียว
ไม่บอกไปหาเอาเอง
อย่าบอกว่าแม่งปลอมตัว
เฮ้ย
จะบอกนะ
ไอ้เหี้ย
ว่าเป็นผีขี้อ่ะ Skibidi อ่ะ
พ่อ
CBD ดอมดอม yes yes ไอ้เหี้ย
ผีขี้
มาแบบไม่มีปีไม่มีคุย
มองอะไรไม่เห็นเลยไม่เจอโบสถ์
DVD ดับเบิลดับนี้อันนี้อะไรเนี่ย วันละลายงานจะบ้า
โอ้ย
แล้วถ้ากูเข้าโบสถ์มานี่ผีมันตามมาได้ไหม
อันนี้มันบทเหรอ
เอ้ยมีชั้นสองเลยว่ะพีฟ
อันนี้เรียกว่าบทเหรอ
บ้านแหละ
quest รู้สึกเอ้ยกูจำไม่ได้ว่าบ้านนี้มันให้อะไรแต่ว่า
ประตูล็อกอยู่อะ
quest ไปบ้านเนี้ยมันคือทั้งหลังอ่ะมันคือ puzzle ซึ่งเราต้องไปที่ห้องใต้หลังคาให้ได้เลย โดยที่ประตูแบบบางบานอ่ะมันจะล็อกอยู่เราก็คือมาเคลียร์ puzzle โดยการหากุญแจ เพื่อไปปลดนี่แหละกูได้กุญแจอะไรวะ
5 hours later. 3 hours later.
อันนี้เปิดไปได้
เลิกไหม
ไปเถอะ
เลือกได้นะเว้ย
ไปPUBG เถอะไป
เออ
เกมแม่งกากสัตว์
เกมแม่งจะ
<laughs> แต่มันก็ยังเล่นมาถึงตรงนี้ได้
เดี๋ยวกูไปนั่งแก้ puzzle เอง
เอ้ยมันไม่มีของจริงเลยนะ
เหี้ย เออเรามาตายกันดีกว่าเหี้ยเราไปหาผีตายแล้ว
ไปหาผีด้วยปะ
กูกด
เกมแม่
เจอคนหา
respawn หรือไม่
งโคตรกาก
ผี
go to lobby ก็ได้เลย
ตื้อดึงเอ้าเหี้ยกุญแจอยู่ตรงนี้ตาจะบอด
เล่นยังไงให้มันสนุกวะ
มันต้องแบบไลฟ์สดอ่ะอันนี้เกมไว้ stream
เนี่ยกูว่า stream แม่งน่าเบื่อสัตว์เลย
มันเป็นเกม
เออแม่งก็น่าเบื่อ
อ่ะ
เออ
เฮียกูไม่อยากดูเว้ยนั่งเดินเฮียในพุ่มไม้อะเฮียไม่เจอเฮียอะไรเลย
<laughs> หายไปเลย
ไอ้ซันเดินในพุ่มไม้ไม่เท่าไหร่เหี้ยเดินไปพุ่มไม้ปุ๊บแม่งออกจากพุ่มไม่ได้แม่งมืดอ่ะ
ผีก็ไม่เจอ จริงเฮียมืดที่หาย
หลงทิศด้วยไอ้เหี้ย
กูเดินมากับใครอีกคนในโชว์เหรอ
เนี่ยมันเล่นกูอีกแล้ว
กู
เนี่ยทำไมกูเจอแต่คอนเทนต์มันเล่นกูอีกแล้วเนี่ย
ไหนผีวะ
เนี่ยอีกแล้ว เอ้าแล้วใครตาย
ผีอยู่ไหนวะ
เอาใครตายอ่ะ
ใครตาย
ไม่รู้ไอ้แบงค์มั้ง
โอ้ยแม่งเจอผีแล้วเหรอกูยังไม่เห็นเลย
เออกูอะไรเนี่ย
นี่กูเดินมาถึงไหนล่ะ
เนี่ยบูชายันซาตานเลยนะเนี่ยเอ้า
เนี่ยกูโดน
อ้าว
กูโดนเล่นอยู่คนเดียวเลยโอเค
กดออกล็อบบี้แม่งเลยไม่เล่นแล้วไปหนีไป PUBG ดีกว่า
ไม่เห็นมีผีเลยเกมเหี้ยเนี่ย
โอ้
อะไรวะ
เอ้ย โอ้ย
เฮีย
เกมโคตรกากเลย
ยังดีด่านสองยังมีเหี้ยอะไรให้ทำอยู่
กูนึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยกู ตกใจอยู่ช็อตเดียวไอ้ช็อตผีไอ้ป้ายอะ
เออเฮียนั่นน่ะน่ากลัวจริง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ผีปลายแม่งดุ้งสุด
ที่เหลือ
เอาละ
แล้วไอ้เหี้ย
โดนผีวิ่งไล่กูไม่โดน jump scare เลยพีมโดน
กูโดนหมดทุกตัวเลย
คลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเกมจำลองการเป็นโซโลนะครับ
เออ เกมจำลองการเป็นโซโลแบบสมจริงไอ้เหี้ยถ้ามีโอกาสก็อย่าเล่นเลยถ้า
สมจริงจัด
อย่า
มึงไม่ว่าง
เออ
แต่ถ้าว่างก็เอาไปเล่นได้
ก็ซื้อมาโหลดแหละเล่นกับเพื่อนน่าจะเหี้ยกูก็เล่นกับเพื่อนอยู่อะ <laughs> กูไม่หนุกอะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนกูมีแรม8กิกแม่งถึงไม่ให้กูเล่น
เหี้ยแม่งโคตรกากเลยเหี้ยเกมโคตรกากเลย
เอ้ ย ยังไม่โง่แต่ทำไมคุณดูแล้วสนุกวะ
โอเค ไปแล้วบุยบุย
คุณดูคนอื่นแล้วสนุกนะเว้ย ลองมาทางนี้ก่อน แล้วสุดท้ายมันก็วนมาชนกันอยู่ดีคุยเถอะ อ้าวมันไม่ได้ชนกันวะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยอุ้ยเหี้ย
เจอ
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ยังมีอีกอะ
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
ยังมีอยู่อีกอะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยเย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
ไอหุ่นนี่มันต้องทำยังไง
นั่นน่ะข้างหน้ามีนั่นน่ะข้างหน้าไอ้เอ็กนี่ <laughs> โดนเหมือนกันนะโดนหมดละ
<laughs>